สวัสดีค่ะเพื่อนชาวเพจเทคนิคขายดี by Khajee Princess of sales นะคะ วันนี้นะจีจะมาให้เทคนิคนะคะ การปิดการขายก่อนเจอหน้าลูกค้านะคะ คืออะไรการปิดการขายก่อนเจอหน้าลูกค้านะคะ เทคนิคนี้เราจะใช้กันบ่อยนะแบบในพวกโบรกเกอร์หุ้น ขายตรง ขายประกัน หรือว่าในบริษัทยาก็ก็ก็จะใช้กันนะคะ ถามว่าเทคนิคนี้มีไปทำไมใช้ทำไมนะคะ การใช้เทคนิคอย่างนี้เนี่ยเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือมากขึ้นให้กับตัวผู้พูดนะ แล้วก็เป็นการยกตัวผู้พูดให้ให้ดู value added มากขึ้นนะแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ย trust แล้วก็มีความมั่นใจมากขึ้นอ่ะหลายคนอาจจะงงคืออะไรนะคะ เทคนิคการปิดการขายก่อนเจอลูกค้านะ อันนี้มันจะเป็นเทคนิคเขาเรียกว่าอะไรในทีมอ่ะมันต้องมันต้องช่วยกันเหมือนมีตัวเปิดอ่ายกตัวอย่างเช่นยังไง อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นโบรกเกอร์หุ้น สมมติว่าลูกค้าที่จะเข้ามามาปรึกษาที่ว่าเกี่ยวกับหุ้นใช่ไหมคะ ก็จะต้องมีคนหนึ่งอ่ะที่เป็นต้อนรับ แล้วก็บอกว่าอ๋อโอเคค่ะเดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะรอรอพบกับคุณคาจีนะคะ คุณคาจีเนี่ยเป็นโบรกเกอร์หุ้นมือหนึ่งของทีมเราเลย เดี๋ยวจะมาช่วยดูแลลูกค้านะคะ เนี่ยเดือนที่แล้วแกก็ดูแลลูกค้าไปสามร้อยกว่าล้านอะไรก็ว่าไปนึกออกไหมคะ นี่คือเทคนิคการปิดการขายก่อนเขาเรียกอะไรการปิดการขายก่อนเจอลูกค้านึกออกปะคือจะต้องมีสักคนหนึ่งอะพูดก่อนที่จะไปเจอตัวของเซลล์หรือตัวคนคนนั้นจริงๆว่าทำให้ลูกค้ารู้สึกว่าเฮ้ยคนที่ลูกค้าได้เจอเนี่ยเป็นเซลล์ที่เก่งนะเป็นคนที่จะมาช่วยลูกค้าได้จริงๆนะเหมือนกับมีคนมามาอวยอวยขึ้นก่อนเนี้ยค่ะอย่างนี้เป็นต้นนะหรืออย่างบริษัทประกันเนี้ยสมมติว่า ลูกค้าที่จะเข้ามาติดต่อในเรื่องของ ประกันที่เกี่ยวกับการลงทุนหรือเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าสมมติว่าก่อนที่เราจะพาสไปเจอเซลล์อะค่ะอาจจะมีน้องประชาสัมพันธ์หรือลูกทีมหรือใครก็ได้สักคนหนึ่งอะที่เดินเข้ามารับลูกค้าแล้วก็บอกว่าลูกค้ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวรอพบกับคุณประเสริฐนะคะคุณประเสริฐเป็นมือหนึ่งของทีมเราเลยในเรื่องของการดูแล แอล เอ็ม เอฟ อาร์ ที เอฟ หรือว่าดูแลในเรื่องของสิทธิประโยชน์ของลูกค้านะเนี่ยปีที่แล้วแกได้อันดับหนึ่งของ Southeast Asia ว่าไปมันจะทำให้ลูกค้าเขารู้สึกมั่นใจเฮ้ยเออฉันได้เจอคนที่ดีเจอคนที่เก่ง จริงๆนะแบบนี้มันก็จะช่วยทำให้เหมือนกับปิดการขายได้ง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าเหมือนกับเราเราบิวลูกค้ามาในระดับหนึ่งแล้วว่าลูกค้าจะได้รับบริการที่ดีเยี่ยมจากคนที่เก่งที่สุดแน่นอนนะหรือยกตัวอย่างตัวอย่างที่สามนะคะอย่างเช่นบริษัทยาอันนี้ขายตรงเขาก็จะใช้บ่อยนะก็จะเป็นตัวอย่างเดียวกันหรืออย่างบริษัทยาก็ตามนะคะอย่างสมมติว่าจีสมมติจีเป็น training manager อย่างเงี้ยอ่าสมมติน้องใหม่เข้ามาเนี่ยค่ะเขาเราไปสอนเขาเนี่ยอยากให้เขามีความมั่นใจหรือว่า เอ่อเขาเรียกอะไรหรือว่าอะไรอย่างจีไปเป็นวิทยากรบรรยายตามที่ต่างๆเนี่ยอย่างบางคนอาจจะไม่รู้จักจีใช่ไหมคะก็จะต้องมีคนหนึ่งที่เป็นตัวเปิดให้เราว่าโอเคพบกับคุณขจีนะคะเป็นวิทยากรที่บรรยายเกี่ยวกับหลายๆธุรกิจมาแล้วนะคะสร้างยอดขายนั่นโน่นนี่เท่าไหร่เหมือนจะต้องมีมีคนที่เป็นตัวเปิดให้เราเพื่อที่จะทำให้เราดูมี value มากขึ้นแล้วก็ทำให้ลูกค้าหรือผู้ฟังเนี่ย audience เนี่ยเขารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเขากำลังคุยกับคนเก่ง คนที่มีคุณภาพคนที่จะช่วยเขาได้แน่นอนนะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้นะคะ ในองค์กรเขาเรียกว่ามันต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะ แบบนี้มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจแล้วก็อยากซื้อสินค้าแล้วเพิ่มยอดขายกับคุณได้มากขึ้นค่ะ ถ้าชอบเทคนิคนี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ และถ้าใครสนใจอยากจะเรียนคอร์สเกี่ยวกับการขายเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทัก inbox มาหาจีได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ